สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาวันเกิดเฟรดค่ะ เฟรดเกิดวันที่ เก้า มีนาค่ะ อายุครบ แปดสิบแปด ปีค่ะ เราจัดที่ร้านที่ริมหาดจอมเทียนค่ะ ร้านอาหารร้านพิซซ่าชื่อดังค่ะ อยู่ที่เลยป้อมตำรวจไปอีกค่ะ ทางไปลุงสวัยค่ะ ก็เฟรดเขาแต่งตัวชุดผ้าไหมของสุรินทร์ค่ะ เขาชอบมากค่ะ เขาตัดตั้งหลายตัว เขาชอบใส่ตัวนี้ก็เลยมาในงานวันเกิด ก็นั่งรอเพื่อนค่ะ สั่งอาหาร เพื่อนๆก็มาร่วมค่ะ นี่ก็ดูบรรยากาศของร้านนะคะ ร้านเขาจัดได้สวยงามมาก เฟรดเขากินน้ำปั่นผลไม้ น้ำแตงโมค่ะ รสชาติอร่อย แล้วเพื่อนๆก็มาค่ะ มีน้องอุ วิกโท นัน แล้วก็น้องแคทค่ะ เราก็สั่งพิซซ่าหน้าแซลมอน แล้วแต่ทุกคนสั่งตามใจตัวเองค่ะ มีนันทิชาด้วยเพื่อนสนิทมาด้วยจ้ะ ทุกคนกินอาหารเสร็จแล้วก็ให้น้องในร้านถ่ายรูปให้ น้องอุชอบถ่ายรูปสวยมาก แล้วก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ